ปราจีนบุรี คนตาบอดพาคนขาหักเดินไปหาหมอ ผู้สื่อข่าวจังหวัดปราจีนบุรี พบชายวัยกลางคน เดินเข็นรถวินแชร์บนถนนสาย สามศูนย์สี่ ขาล่องจังหวัดฉะเชิงเทรา ก่อนถึงโรงพยาบาลสาย มิตรศึกษา ตำบลกบินทร์บุรี อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ท่าทีอ่อนแรงจึงได้สอบถามถึงที่มาที่ไป ทราบชื่อ ป้านพรัตน์ สุขกลิ่น อายุ ห้าสิบเก้า ปี บ้านเดิมอยู่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งมาอยู่ที่โครงการวัดสวนแก้วของพระพยอมกัลยาโณ ตำบลลาดตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ป้านพรัตน์ถูกส่งตัวมาอยู่ในโครงการวัดสวนแก้ว ซึ่งทางศูนย์พักพิงคนไร้ที่พึ่ง ส่งตัวมาอยู่ที่นี่ เพื่อให้มีรายได้เลี้ยงชีพ ได้สิบเดือนแล้ว ก่อนหน้านี้ยึดอาชีพขอทาน จึงถูกส่งตัวมาอยู่ที่นี่ ก่อนหน้านี้อยู่กินกับสามี มีลูกด้วยกันหนึ่งคน เป็นผู้ชาย ชื่อนายอนันต์สุขกลิ่น หลังจากสามีตาย ลูกชายได้ไปอยู่ที่ภาคใต้ ติดต่อกับลูกชาย ไม่ได้เลย อยากให้ลูกชายมารับแม่ไปอยู่ด้วย อยู่ที่นี่ลำบากมาก ต้องอาศัยคนอื่นคอยดูแล ขาด้านซ้ายหัก ดามเหล็ก วันนี้มารับยาที่โรงพยาบาลกบินทร์บุรีทุกเดือน โดยมีนายประทุมบัวลอย ซึ่งรักและนับถือกันเป็นพี่สาว นายประทุมพิการ ตาบอด และมือขวาพิการ อาสาพานั่งรถวินแชร์มารับยาที่โรงพยาบาลกบินทร์บุรีตั้งแต่ตีสี่ของเมื่อคืนที่ผ่านมา นายประทุมเดินเข็นรถวินแชร์ออกจากโครงการ วัดพระพยอม ระยะทาง หก กิโลเมตร ถึงโรงพยาบาลกบินทร์บุรี ตีห้าที่ผ่านมา ซึ่งจากรับยาแก้เบาหวานความดันเสร็จจึงเดินทางกลับที่พัก นายประทุมบัวลอยอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีได้กล่าวว่าบ้านเดิมอยู่ที่ เลขที่ สองหนึ่งสี่ หมู่ สาม ตำบลสำราญ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เมื่อก่อนเคยมีครอบครัวแต่ไม่มีลูกด้วยกัน และแยกทางกับภรรยานานแล้ว ตาบอดข้างซ้ายหนึ่งข้าง มือขวาพิการ ถูกส่งตัวมาอยู่ที่นี่และได้รู้จักกับป้านพรัตน์ ซึ่งอยู่ที่เดียวกันสงสาร จึงพามาส่งรับยาที่โรงพยาบาลกบินทร์บุรีในวันนี้
ที่พัก
ที่พักตั้ง
ตีสี่
ตีสี่
มาถึงโรงพยาบาลตีห้าครึ่ง
ถึงโรงพยาบาลตีห้าครึ่ง ไม่ใช่ สามีภรรยากัน
ใช่
แต่ว่า
อยู่เจอกัน
ไปอยู่ในโครงการตรงนั้น
จ้ะ
ก็เลย พามา
เขาพามา เขาก็ดีเห็นเราเดินไม่ได้เขาก็ช่วยเหลือ
อ๋อครับ เป็นอะไร มารับยาเนี่ยเป็นโรคอะไร
ความดันเบาหวาน
ความดันเบาหวาน อืม ก็ ขานี่ก็เดินไม่ได้ใช่ไหม
ได้ เขาบอกเขาจะไม่ทิ้งถ้าเขาทิ้งไปก็จะสงสาร
อืม
เขาก็ไม่เพราะเดินไม่ได้ดูแลตัวเองไม่ได้เขาสงสารเขาจะทิ้งหลายเที่ยวแล้วเมื่อกี้เขาก็จะหนีแล้วก็เบื่อเบื่อเขาบอก
อืม
หนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกลับไม่ได้จะทำไงทิ้งไม่มีตังค่ารถ
อืม
แต่เขาก็สงสารอยู่ สุราษฎร์
ลูกอยู่ สุราษฎร์
แฟนตายไปแล้ว
ทำไมถึงมาอยู่ที่โครงการนี้คุณยาย
แฟนตายไปแล้วตอนนี้ป้าก็ไปขอทานตำรวจจับมา
อืม
จับมาอยู่ไร้ที่พึ่งนครนายก
มีลูก
ไม่รู้
ลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย
ใช่
ผู้ชาย
ชื่อเล็ก
อ่า
ชื่ออนันต์สุกินนี่แหละแล้วก็อยู่สุราษฎร์
อืมเอาก่อนจะถึงวันแม่เนี่ยอยากจะฝากบอกอะไรถึงลูกชายยังไงบ้างไหมเนี่ยแม่มาอยู่ตรงนี้
ให้โทรมาหาแม่มั่งแม่ลำบากมาก เดินก็ไม่ได้กินก็ไม่มีกินขอเขากิน โทรหาเลย
มีมีลูกคนเดียว
ใช่
สามีก็ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วหกหนึ่ง
อ๋อครับ
นั่นแหละลูกก็ไม่มาเลย
ครับ คุณพี่ผู้หญิงนี่มาโรงพยาบาล
ก็เป็นเอ่อ เพื่อนร่วมงานอยู่ด้วยกันครับ ก็มีความรู้สึก
เขาสงสาร
ก็ เป็นไงล่ะนับถือเขาเป็นพี่อะไรประมาณนี้ครับ
เขาสงสาร
อืมรู้จักกันมากี่ปีแล้ว
เพิ่งจะรู้จักได้สิบเดือน
รู้จักกันมา ปีนึงแล้วครับ
อืม
เดือน
ด้านสายตากับมือเนี่ยครับ
อ๋อสายตาข้างขวาเนี่ยนะ
ครับ
ตามองไม่เห็น
มองไม่เห็นแล้วก็มือ
มือ
ทางด้าน ด้านด้านด้านขวา
ด้านขวา
อ๋อพิการ ปกตินี่แรกเริ่มเดิมทีนี่เป็นชาวจังหวัดอะไร
ชาวจังหวัด ศรีสะเกษครับ
แต่ก็มาอยู่ที่นี่
แต่ก็ไม่มาอยู่ ที่
โดนตำรวจจับ มากค่ะ
อันนี้ผมให้ตังค์ไปกินข้าวนะ
อ่า
ก็ไปกินข้าวกันแล้วก็กลับนะ
สุกัญวลีสุวรรณรายงาน